มาอยู่หนังนี่
ข่อยไม่สอนน้ำเจ้ามาอย่างน่ะ
สิไปเอาแชมพูให้เมีย
นิสัยเก่าเจ้านิสัยเนาะ
สิเขาจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้
หนีไปแม่ มาอยู่หยังนี่
มาจอบเบิ่งลูกน้องเจ้าอาบน้ำบ่
โอ้สาวแหล่บรรณา ตาหวาน พบคืนนั้นสุขสำราญ พบเมื่อวานว่าเป็นปอบเด้อนางติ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 ง
โอ้ยจะมาหอน
ติงโอ้ย
ก่อนฮะ เถาะใส่นะ หักใส่
ก็สมควรหอนตัวเนาะเห็นหน้าไหม
เอาใส่ได้
ใส่ไปใส่อีก
ไปเอาครีมนวดมาให้นะค่อยจะอาบน้ำ
โอ้สิอาบก็ไปเอารถไปหยัง
เจะเขาไปเอาค่อย ทายนี่แล้วค่อยได้นั่งแล้วจะไปเขาไปเอาค่อย
คอยได้นอนหรอแม่
น้องก็ยาใส่เด้
สิไปอาบคือเก่าไหม
บ่หักก็บ่ใส่เด้
ห้อย บ่ฮักข่อยก็บ่นอนเด้ล่ะ เออ
โลก
บ
ใส่ยากใส่ซาแท้
่ไปเอารถ ไปเอารถไป
สิไปเอาหรือบ่ไปเอา
คนนอนเนาะ บ่ไปกันยังว่า
ลูก
โอ้เจ้าของสิอาบกันย่างไปหยิบแล้วล่ะก็อาบก็สระผมเนาะ
ใส่จำนี่ก็ใส่บ่ได้เนาะ
โอ้ย
ข่อยเข้าห้องอยู่นี่แล้วแม่ข่อยจะได้เข้าอยู่นี่แล้วเจ้าอยู่หันแล้วเจ้าไปเอามาให้เราก็แล้วแต่แม่ ไปแน่
ไปหยัง
ก็บอกให้ไปเอามาให้เด้ นี่มึงจะไปใส่
ไปอาบน้ำ
นี่ไปอาบน้ำ
อืม
เออก็ดีแล้วมึงอาบ
เฮ็ดหยัง
กูมึงจะเข้าไปอาบน้ำอยู่หันบ่
แม่น
กูใส่ได้แต่มึงเอาครีมนวดให้กูได้แล้ว
ว่าสิใส่เอาจังใดล่ะ ข้อยสิอาบน้ำอาบน้ำซั่วสิแล้วแหมเป็น30เป็นชั่วโมงพุ่นนะข้อยอาบน้ำนะ
เป็นชั่วโมงก็ย่ามึงไปเอาให้กูก่อน
บ่ข้อยบ่เอา
โอ้ยไปหาใส่เขาไหล ยากเว้ยกูไปเอาให้ดอก
เด้ ใจดีนะไว้นะ
เอา
ไปเอาให้
ก็เจ้าใส่บ่แม่นติ
เออข่อยใส่ ฟ้าไปเอาชนะ
โอ้
เร็ว
ติลิติลิติลิติ
โอ้เย็นเด้เนาะ อาบน้ำคักๆหอมๆ เดี๋ยวก็สอนหาย
ติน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 
ยัง
โอ้ มาอยู่หลังนี้
ข่อยไม่สอนน้ำเจ้ามาอย่างน่ะ
สิไปเอาแชมพูให้เมีย
นิสัยเก่าเจ้านิสัยเนาะ
สิเขาจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้
หนีไปแม่ มาอยู่หยังนี่
มาจอบเบิ่งลูกน้องเจ้าอาบน้ำบ่
มาเบิ่งว่าสิน้ำมันไหลบ่
สมพานกินไก่วัดบ่เจ้า
มันบ่แม่นสมภาร
โอ้ยนี่ไป
เจ้าอาวาส
คักกว่าเก่ากันน่ะ
แม่มึงเอ้ยเนาะมาหาอยู่หยังสิแตกหยังอยู่นี่
โอ้เขานี่แม่
ไอ้แก โอ้นิสัยหมานะมันจอบเบิ่งเขาแหมโอ้ ไม่นิสัยบ่ดีเว้ย อันนี้ก็ได้ มาอาบน้ำยามแดดแหมโอ้
เอามาหยังแตงโม เฮ้ยฮ้อนแหมเอ้ยก็อาบวะ
ว้ามันสิดำมานะมันบ่ได้ขาวเด้หั่น
เอออาบให้มันขาวเนาะเอ้ยอยากขาวเนาะ
ใหญ่เนาะ โอ้ปัดโถใหญ่เด้อของกูก็น้อยเด้อ
แม่งเอ้ยบักฮาเก๋ แต่กูเสียแผนหมด ทางนี้มันต้องย่อมสะดวกย่อมเป็นทางด่วนตีนี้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  โอ้ย
โอ้ย ว่าไอ้เคย สมมติจอบเบิ่งเอ้ยน้ำหวานอาบน้ำอีก โอ้
บ่ได้จอบ
แม่นบ่
ไอ้สิไปเบิ่งว่าน้ำไหลบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ยจอบก็ว่าจอบเถาะ
จอบใจเด้อนี่
บอกเอ้ย บอกเอ้ยกันเด้อ
อีหลานไอ้จอบอีหลีนั่นล่ะ
นะ
เฮ้ย
มา
ไอ้อยากเบิ่งอีหลาผู้เดียวนี่ล่ะ
เออมาไอ้เคยมาอยากเบิ่งมาเบิ่งทางนี้ทางนี้ก็มีกันทั้งไงทั้งขาวทั้งอวบ
เออ
ห่วย เถ่านี่มันหายหัวไปใส่ก็โดนตายเลยวะใส่ซ้ำนี่น้ำไปเป็นชั่วโมงไหม มิจัดเลยมันตายห้าห้องน้ำละติ สอบกันนะปอบมันนี่ โดนโพดแล้ว เอา ไปใส่หมดซุมนี่ มิจัด หวานก็ไปเห็นแตงโมก็ไปเห็นมานี่ แม่มันนี่น้ำอยู่หั่นพอดีเลยโอ้ย อาบแม่อยู่นี่แหละ อ้ายน้ำเย็นๆ ปรุง
มึงว่ากูสิยอมวะตี <laughs> ตายอยู่หันนะอีนางเมียติลิติลิติลิติน อู้ หวานจ้าขาว เฮ้ยขาวแท้ น้ำหวาน อาอยากซิมมึงเด้อคือสิหวานเนาะ ที่รักหวานจ้า อ้ายขอกอดจักบาทได้ไหม
สองคนจ๋า
ว้าย มาได้จังไดวะ
ไปไหนมาบ่เห็นไผเนี่ย
เฮ้ย
อาบน้ำ
เฮ้ย
หวานจ๋าดิ หวานจ๋าหวานจ๋าวะ
อีหวานแปลงร่างกูบ่อยู่แล้ว